สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกกี้พิคา Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับธาตุไฟค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับการอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักของคุณหน่อยนะคะ ธาตุไฟคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ทำความดีแล้ว สิ่งดีๆย้อนกลับคืนมา หมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ ลูกหนี้อย่างเงี้ยค่ะ ที่หนี้หายไปแล้วนะคะ แล้วก็กลับมา หรือว่าคนรักเก่าได้ด้วยนะคะ หรือว่าช่วงนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ มีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งได้รับผลตอบแทนที่ดีนั่นเองนะคะ พลังงานใบนี้ค่ะ อาจจะหมายถึงคนที่เคยผ่านเรื่องราวของความรักมาแล้ว เพราะฉะนั้น คุณน่าจะเหมือนกับความรู้สึกอะค่ะ หรือความรักให้มาเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้น เห็นตาชั่งที่ชั่งไว้อยู่ไหมคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการกู้ยืมได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่กู้ยืมก็มีคนมากู้ยืมเรานะคะ ต้องมีการแบบช่วยเหลือผู้คนรอบข้าง พลังงาน6เหรียญก็คือคนที่ ชอบช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ ใจดีนะคะ ยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งได้รับนะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ ยังหมายถึงฐานะการเงินได้ที่ดีได้ด้วยนะคะ ก็คือเรามีจ่ายนะคะ มีใช้มีจ่ายนั่นเอง แล้วก็ สามารถแบ่งปันกับคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ บางท่านมีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่เรื่องของความรักเนี่ยค่ะ ยังเป็นความฝันอยู่เลยนะคะ หลายๆอย่างอะค่ะ ที่เหมือน พยายาม ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ชนะใจคนรัก เพื่อให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงอะค่ะ แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าคุณอาจจะถูกหลอกใช้ก็ได้นะ ไพ่พลังงานใบนี้ หรือว่า ความรักที่เราพยายามประคับประคองค่ะ ทำอย่างดีที่สุดสุดท้าย ความหวังและความฝันนั้นน่ะ มันพังคลืนลงมาหมดเลยนะคะ พังยับเยินหมดเลย พังเสียหาย พังแบบที่ไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนั่นเองนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ดูเหมือน คนรักไม่ยอมนะคะ หรือคุณอาจจะเบื่อคนรักแล้วแหละที่เอาแต่ใจ หรือไม่อาจจะเป็นตัวเราเองที่เอาแต่ใจตัวเองไม่ยอมเขาอีกแล้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรื่องราวที่จะต้องเลือกตัดสินใจ รักก็รักมากไปหรือการประคับประคองค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ แม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณพยายามทำเนี่ย คุณก็ต้องการความสุขตอบแทนกลับมาหรือว่าความชัดเจน คุณเริ่มเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว แม่หมอกำลังมองว่าคุณมีตัวเลือกนะ แต่คนที่เข้ามาน่าจะ ยังไม่ใช่อะค่ะ อาจจะเข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะ แต่คุณต้องการนะคะ ต้องการคนที่ใช่แล้วก็ดีที่สุด แล้วก็ สามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองได้ เป็นตัวจริงอะค่ะ มีตัวเลือกนะคะ แล้วก็คุณก็สแกนทุกคนที่เข้ามาด้วย เห็นไหมคะ ความฝัน แต่สิ่งที่เป็นจริงอะค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันเลยจบลง แม่หมอมองว่าคุณพยายามที่จะทำดี พยายามทุกอย่างเลย พยายามประคับประคองในช่วงเวลาที่ เรายังมีกันและกันอยู่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวมันจะจบในทิศทางไหน คุณก็ต้องการที่จะเลือกคนที่ใช่ที่สุด ประคับประคองคนที่ใช่ที่สุด แล้วมีความสุขมากที่สุดนั่นเองนะคะ แม่หมอกำลังมองว่าธาตุไฟมีความเพียบพร้อมทุกอย่าง มีความมั่นคงในชีวิตแล้วแหละนะคะ แต่ว่า คุณยังขาดอยู่อะค่ะ คุณสามารถช่วยเหลือแบ่งปันใครๆได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อความรักและความจริงใจจากใครได้นั่นเองนะคะ ขอดูเรื่องราว ของ คนที่ธาตุไฟรักและคิดถึงหน่อยนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับธาตุไฟคะ ขอไพ่พลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะ ไพ่ของการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวเขาเองหรือคนรอบข้างของเขาก็ได้นะคะ ในบ้านอาจจะมีคนป่วยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการพักกายพักใจอะค่ะ เหนื่อยแล้วนะคะ ในความรักของเรา ความสุข ความผูกพัน ความคิดถึง แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรตามความคิดของตัวเองได้ค่ะ อาจจะไม่มีสิทธิ์หรือตัวเขาเองอาจจะมีพันธะภาระอยู่แล้วไหม หรือไม่ก็ เกิดอะไรขึ้นคะ พลังงานของ 10 ดาบ 10 เหรียญ 2 ถ้วย และคนใหม่ๆด้วย แม่หมอมองว่า ตัวเขาผูกพันกับคุณนะ แต่ ถ้าตัวเขาไม่เคย ถ้าตัว อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เคย ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ หรือเขาอาจจะทำตัวเองก็ได้ ด้วยการที่ เดี๋ยวนะคะ คุณอาจจะไม่ชัดเจนกับเขา หรือเขาเองอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้เขาก็เลยเหมือนไม่มีสิทธิ์ได้ทำตาม หัวใจของตัวเอง หรือว่าการกลับไปคืนดีกับคุณนะคะ ผูกพันกับคุณนะ แต่ความผิดก็ยังมีอยู่ หรือไม่ก็คุณอาจไม่ให้สิทธิ์เขาอะค่ะ การเป็นตัวเลือกเราต้องรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็ตัวเขาเองอาจจะไม่มีความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ในช่วงเวลาที่เราขัดแย้งกัน มาวันนี้ค่ะ เขาอยากที่จะกลับมาคืนดีกับคุณแล้ว แต่คุณไม่ยอมเขานะ เขาอยากประคับประคองอะค่ะ อยากจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ การกลับมาคืนดีอะค่ะ แล้วทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษที่สุดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แล้ว แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ใน เดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ธาตุไฟกับคนรัก จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะรางวัลที่ดีต่อใจมากๆอะค่ะ อาจจะเป็นการกลับมาของคนรักเก่านะคะ หรือการหยิบยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ แต่แม่หมอรู้สึกว่า คุณปฏิเสธแรงนะ เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้ เราอาจจะไปตกหลุมรัก เลือกคนผิดก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเราขัดแย้งกันทะเลาะกัน หรือว่าความแตกต่างกันมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน แม่หมอมองว่าคุณเลือกที่จะพอแล้วไม่ไปต่อค่ะ เลือกที่จะอยู่คนเดียวแบบนี้ ให้อภัยเขานะคะ แล้วก็อยู่กับความจริงอะค่ะ คุณไม่ต้องการ หรือยอมรับอะไรก็ตามที่เขาหยิบยื่นมาให้อะ แม่หมอมองว่าธาตุไฟเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่เสน่ห์ของคุณนะคะ เหมือนกับว่า คุณไม่พร้อมจะมีใครอะ เพราะคนที่เข้ามาศีลไม่เสมอกันอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะดีแต่ว่าเห็นไหมมาพร้อมกับคำว่าเดวิลก็คือความไม่ชัดเจน มีให้ทุกอย่างนะแต่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นตัวเลือกหรืออะไรก็ตามแม่หมอรู้สึกว่าคุณ สามารถยืนรอคนที่ใช่ดีกว่านะคะ มีคน1 2 3ประมาณ 3-4 คนเข้ามาได้นะแม่หมอมองแบบนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่มีใครที่ได้ใจคุณที่ได้ใจก็อาจจะไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ของคนโสดก็ยังคงมาอยู่นะคะยังคงมีอยู่อยากมีใครสักคนแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ใน ปักนี้นะคะแม่หมอมองว่าธาตุไฟอ่ะ มีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามานะคะคนเก่าอะค่ะคุณก็ยังมีใจให้เขาแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มองหาคนใหม่แต่คนที่ใช่ก็ยังไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะอยู่ในโหมดของคนโสดที่เลือกมาก ตัวเลือกเยอะตัดสินใจแต่งงานช้าประมาณนี้ค่ะ บางท่านอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ หรือไม่ก็โสดแบบโสดจริงๆอะค่ะโสดที่อารมณ์ก็ยังแบบไม่นิ่งนะคะอยากมีใครสักคนบางครั้งก็ไม่อยากมีประมาณนี้ค่ะ แต่คุณมีตัวเลือกนะคะ ขอข้อความจากคนรักของธาตุไฟหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับธาตุไฟบ้างคะ เรื่องราวนะคะสามารถสลับกันได้นะคะ ข้อความจากเขาเขาบอกว่าคุณเป็นคนพิเศษนะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณเปลี่ยนใจแล้วแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับคุณนะคะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขารู้ว่าคุณเริ่มมีใจให้คนอื่นแล้วนะเขาก็เลยหึงหวง จากการที่เขาทิ้งคุณไป วันนี้เขากลับเข้ามาเขารู้สึกว่า ดาบอะเต็มข้างหลังของเขาอะค่ะก็คือพอคุณเริ่มอยากจะมีคนใหม่แล้วเขารู้สึกว่า เขาเจ็บมากเลยนะคะ เขาไม่ยอมด้วย ในขณะที่คุณอาจจะไม่โอเคไม่ไปต่อเขาแล้วก็ขอสิทธิ์ของตัวเองในการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือการอยู่คนเดียวแบบนี้ค่ะ เขายังรักคุณนะคะและไม่อยากจะปล่อยมือจากคุณไป เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้คุณ เชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วธาตุไฟล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับ คนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยนะคะ ถ้าเรากลับมาอยู่ด้วยกันแม่หมอมองว่า เราอยู่ด้วยพันธะภาระหน้าที่อะค่ะ อาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะ ใจไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะมีอีกคนนึงเข้ามาด้วย คุณอาจจะเลือกไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่อาจจะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเลือกไม่ได้ มีคน 1 2 3 คนอยู่ในนี้ค่ะ คนหนึ่งคุณยังรักและผูกพัน แต่ตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ภาระหน้าที่ร่วมกัน อีกคนหนึ่งยังคงแบบเป็นเพื่อนคุยอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนเขากักความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ชัดเจน แต่อีกคนนึงนิ่งมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แม่หมอมองว่าตัวคุณเหมือน อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอยู่เลยนะคะ คุณเลือกไม่ได้นะ แต่คุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เลือกที่จะจบ แต่คนรักไม่ยอมจบ คุณไม่สบายใจนะ แต่คุณเลือกที่จะไม่ว่าจะน้อยใจหรืออะไรก็ตาม เลือกที่จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ค่ะ ในปากนี้จะมีเรื่องที่ดีต่อใจนะคะ แต่คุณอาจจะดีต่อใจแต่อาจจะไม่ได้ใจคุณ เข้ามานะคะ คุณอาจจะไม่เลือกไม่ตัดสินใจประมาณนี้นะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะมองอะไรที่แบบชัดเจนมากขึ้นอะอยู่กับความจริงมากขึ้นนะคะ การเคลียร์ตัวเองอะนะคะ แล้วก็ไม่ยอมอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่ ไม่ชัดเจนหรือว่าความรักแบบแปลกๆแบบนี้นะคะ แม่หมอมองว่า คุณน่ะ กำลังรับภาระที่มันหนักอึ้ง คุณแบกรับปัญหาเหล่านั้นอยู่ คุณกำลังกอดเก็บความรู้สึกที่มันหนักอึ้งเอาไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ทั้งความรักแบบแปลกๆ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคุณมองตามความเป็นจริง คุณจะอยู่ในห้วงอารมณ์ของความเหงาแบบแปลกๆนะคะ แต่ไพ่บอกว่าอย่าหมดหวังนะ ทุกๆครั้งของการจบไม่ว่าจะจบปัญหาหรือจบเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะ เจอคนที่ดีกว่าเดิม หรือว่าคนรักเก่าอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ เราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่รักแต่รักแบบเข้าใจอะค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุไฟหน่อยนะคะ มองบวก แม่หมอมองว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะเป็นการท่องเที่ยวหรือย้ายบ้านหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ คิดบวก ถ้าเราคิดบวก สิ่งดีๆก็จะ เข้ามาให้เราเลือกและตัดสินใจอะค่ะ แม่หมอมองว่าอย่าแบกปัญหาเอาไว้แค่คนเดียว โยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ จากพลังงานลบก็ย้ายไปที่พลังงานบวก จากอะไรที่รู้สึก ไม่มีความสุขก็ย้ายไปที่ที่ดีๆหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าแบกเอาความรู้สึก ที่มันหนักอึ้งไว้แค่คนเดียว จงแชร์ จงแบ่งปัน หรือว่าระบายมันออกไปบ้าง ขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจ เพื่อเราจะได้แบบมีทางออกที่ดีค่ะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงทางออกที่ดี การประคับประคอง แม่หมอมองว่าถึงเวลาที่คุณอย่าประคับประคองแบกรับปัญหา แต่จงประคับประคองภาระหน้าที่นะคะ ที่เราควรจะทำในอนาคต การวางแผนให้กับตัวเองให้กับลูกๆของคุณ หรือว่า ครอบครัวของคุณในวันข้างหน้าประมาณนี้ค่ะ จงเดินตามทางของความจริง สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณอย่าพยายามที่จะมองหาความชัดเจนเลย อย่าถามหาเหตุผลว่าทำไมทำไม บางครั้งการที่ บางอย่างอะค่ะ ไม่ต้องพูดออกมา นั่นคือความชัดเจนนะคะ แต่บางอย่าง ถ้าเรามั่นใจที่จะไปกับเขาแล้วอะ อย่าพยายามหาความชัดเจนหรือเหตุผลอะไรเลย move on ไปเลยนะคะ move on ไปเลย มองบวกนะคะ แล้วก็ทำความต้องการของตัวเองอะค่ะ โฟกัสในสิ่งนั้น แพลนในอนาคต เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ไพ่อาจจะบอกคุณว่าให้คุณนะคะ มองถึงอนาคตของตัวเองได้แล้ว ทำอะไรที่มันจับต้องได้ได้แล้วนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีตัวเลือกเยอะๆนะ เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ การ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ